สวัสดีครับผมนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Ultraman Fighting Evolution 3 กันนะครับผมไม่ผมมาดับเพลงเราไปดูกันเลยกันนะครับผม Let's go แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนทีกา เอ้ยแล้วก็สมบัติเกาซ่าเกาบ้า อะไรสักอย่างนี่แหละลืมชื่อเมื่อกี้เผลอ ขอโทษด้วยที่เสียมารยาทเฮ้ย เอ้ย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 โอ้โหโดนเฮ้ยนี่แน่นี่แน่ ไม่จะเท่าไหร่กันย่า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 เอ้ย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  come on baby ไอ้เจอหือเอาถีบไม่โดนเดี๋ยวจะโหดแน่ มัน มานี่เลย เฮ้ย ไม่แน่เน้นเน้น เฮ้ยเจ็บโอ้ย เฮ้ย ว้ายโอ้ย ถีบไม่โดน เฮ้ยเอาเวรกรรมเฮ้ยเยอะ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  เกือบไปแล้วนะครับผม เฮ้ยย่า ลำแสงพิฆาตมาร ยี่ จีชาบาลาโปเจ ฮาลาโฮเฮ จีชาเฮย นี่แน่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 เออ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 เฮ้ยไอ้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 จะจัดเฮ้ยอย่ารัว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 ให้เฮ้ยจะจัดโอ้ย เป็นไงล่ะจะเป็นบทเพลงนี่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 เนี่ยเย้ย อุ้ยโดนเลย เฮ้ย ไทยแดอุ้ย อันแน่ นี่แน่ <laughs> เป็นไงล่ะไม่ได้แอมพีดอกน้องเฮ้ยลำแสงสายฟ้าพิฆาตมาร เฮ้ยเป็นไงล่ะเย็ดเดียวจะฟักเกอเฮ้ย อ้าวเจ้ยโดนเลยโอ้ my god ไม่โอก็ X ไม่โอก็ X นี่แหละเดาถูกด้วย เป็นไงล่ะ เอ้ยเฮ้ยเอ้ย come on baby เฮ้ย จะเอ้ยเฮือเฮือ เฮือ มึนตึ๊บเลยกู เฮ้ยมึนตึ๊บถึงดาวอังคารเลยโอ้ยเจอเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโดนอีกแล้ว เดี๋ยว เดาถูกโอ้ยโล่งใจ ไม่โล่งใจก็วางไงละเด้อมานี่เลยมึงเฮ้ย นี่ถีบอย่างสวยงามนะจ๊ะนายจ๋าโอ้เยมาตาฟักกิ้งใจเฮ้ย ลำแสง ลูกบอลไฟบาไลกันย่า เป็นไงล่ะให้ได้อย่างนี้สิครับเย็ดเค motherfucker <laughs> มันเป็นใครคนอุลตร้าแมนทีก้าได้แล้วและเขาก็บินจากไปอย่างไร้ความอย่างเยื่อยอย แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนไดนา ผู้แห่งเสรีภาพแห่งคุณธรรม โอเยมาเลยสปาลาดกุ้งปู อะไรสักอย่างแหละ เรื่องเหมือนกันเดะ นี่แน่เปิดก่อนได้พูดเป็นไงล่ะเฮ้ยเจ้าจะโหยโดนเลย เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวเอ้ย come on come on you something something baby นี่เนี่ย baby เฮ้ยชึบนี่หลบได้แล้วก็นี่แน่ เฮ้อทีมยังได้สวยนะจ๊ะนายจ๋าเฮ้ยลำแสงพิฆาตมาร นี่ชัวร์แป๊บแป๊บไว้ เดี๋ยว กำลังจะเปลี่ยนสีขอเปลี่ยนสีก่อนโอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยอุ้ย what the heck สามเหลี่ยมโอ้โหเดาผิด โอ้ย หน่อยแน่ เฮ้ย เฮ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยโดนเต็ม เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยจุบจุบ เฮ้ยเฮ้ย ยี่ เฮ้ยนี่แน่ว้ายโดนเฉยเฮ้ย เฮ้ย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 งงเลยดิ เฮ้ย ย่าลำแสง black hole ยี่ อันนี้ไปกิน black hole เย็ดโด motherfucker เปลี่ยนสีเฮ้ย เอ้ยเป็นไงล่ะ กระโดดยัง เจ๋งเฮ้ยเป็นไง มึงจะไงเจ๋งไปเลยโอ้โหโดนเลย เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวเริ่มจะลางไม่ดีไม่ดีไม่บอกบอกก็ยังไม่ลางครับผมเฮ้ย ว้า ลำแสงลูกบอลไฟพิฆาตมาร เฮ้อ ข้อเท่ very good I am sorry I am เกือบสะดุดซีซีเออะไรกูนี่แฮะ ไก่อา Yeah yeah will love you and me อู้เย่แฮ่อะไรกูนี่กูละงงเลยมา come on baby เฮ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ย shit โอลี shit เออโอลีเนี่ยโอโอลีโอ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  นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่แน่อะไรไม่โดนฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย ลำแสง พิฆาตมาร พลังเซ่ สวยหวาวซะแล้ว ยังขาวสวย นะจ๊ะ เฮ้ยเปลี่ยนร่างเป็นร่างบึกบึน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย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 นี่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 เฮ้ยนี่ นี่ เฮ้ยนี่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 เฮ้ยนี่นี่อีอีโอ้ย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  อ่ะนอ นี่นี่จ้าจ้าจ้าเฮ้ยจ้า เฮ้ยโดน ไม่สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม เฮ้ย อุลตร้าบาเรีย เยดโด ฮ่าฮ่า come on เอ้ยเอ้ยเอ้ย เป็นไงล่ะเท้ายาว เยือบเอาเฮ้ยนี่แน่เฮ้ยเอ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 ็งเอ็งเอ็งเอ็งโอ้ย บักหาขวดแดกนี่เงะ โอ้ยมึงก็เรือไม่เกรงใจใครเนาะเฮ้ยข้าก็ไม่เกรงใจเจ้าละย่าลำแสง พิฆาตมาร อามิตรพุทธ <laughs> งงเลย อามิตรพุทธมาจากไหน ก็ไม่รู้สิฮะ โอ้เย อีอี เขามาพร้อมกับความเงียบงัน อันแสงสว่าง และสายน้ำ อันหลั่งไหลมองเห็นเรือใบแล่นอยู่ในหลิมตาหลิงแห่อะไรกูนี่กูละงงเลยมาเบเบ้ เฮ้ยโอ้เยื่อโดน นี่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 เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเฮ้ยโดน เฮ้ย เน้นเน้นไม่เน้นก็ว่าไงแล้วนอลุกขึ้นมาเฮ้ยโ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 ยรัวให้นี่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 เฮ้ย นี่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 เฮ้ยใจโอ้โหโดนเผาย่างเป็นไก่ย่างเลย เดี๋ยว ตอนนี้ก็กลายเป็นอุลตร้าแมนไก่ย่างแล้วเด้อแห่ ไปเลยแล้วกูเฮ้ยนี่แน่ โอ้ ลำแสง พิฆาตมารแซ่อะไรจูจบเฮ้อ ไม่ฮือก็ว่าไงล่ะน้อ เฮ้ย อื้อ อ่าฮะคอมอนลุกขึ้นมาอันแน่หลบได้อุ้ยโดน เฮ้ย ยะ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 โอ้ยไอ้นี่ตบ เฮ้ยตบนี่เฮ้ยตบนี่เฮ้ยตบนี่เฮ้ย อาจจะเฮ้ย อันนี้อันนี้อันนี้วายหลบวายหลบ เฮือเฮือ เฮ้ยหลบโอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยนี่นะเตะวายเฮือโดน ไม่น่าเลย สามเหลี่ยม เอ๊ เดาแม่นด้วยไปใจหรอก ถูกโอ้ยไม่ถูกก็ว่าเป๊ะแล้วเนาะเฮือ หน่อยแน่แก ไอ้สัตว์ประหลาด จักรกลสังหารเฮือโอ้ เฮ้อแม่งเคกที่เดี๋ยว เกินไปแล้วนะมั้งหน่อยแน่แกหน่อยแน่ เวลาปิดฉากแกซะแล้วล่ะเฮ้ย โอ้รวบรวมพลังเฮ้ย ลูกแก้วผลึกพิฆาตมารบนเกงกีอะไรของกูนี่ไปเลยละ แฮ่ <laughs> นี่ไร้สาระตัวมั่วซั่วๆไปแล้วครับผมโอ้ยงี้ คอสมอสอยากกินส้มตำก็ไม่บอก กินส้มตำปุ้งปลาลากาไก่ไอยาไม่มีอะไรนี่ เริ่มซะไปเลยละ come on baby ไอ้ก่อนอื่นเปลี่ยนร่างเฮือโดเลยเดี๋ยวเปลี่ยนร่างมาละนี่นัวให้ come on baby เฮ้อ จ้าจ้าจ้าโอ้ยโดนเดี๋ยว ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวมือเอ้ย come on baby เฮ้ยจ้าจ้าโอ้ยโดนหน่อยแน่แกเฮ้ยเจ้าเชิบเชิบ เชิบเอ้ยโอ้ยโดนเฮ้ยเชิบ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 เฮ้ยเชิบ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 เฮ้ยเด็ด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 เฮ้ยนี่เนี่ย เฮ้ยเจ้าเฮ้ออ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะเฮ้ย เฮ้ยนี่แน่ รวดเร็วแบบทันใจสมัยใหญ่ยังกุ๊กกิ๊กยังปะลุกกุ๊กกักเฮ้ยลำเสง สงบจิตใจ ยี่ โดนเต็มเต็มเฮ้ยเปลี่ยนร่างแป๊บ เฮ้ยเอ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 ้ยที่ทำอะไรอยู่เมื่อกี้นี้ เห็นนะเห็นนะเห็นนะเอ้ยเฮ้ยจ้าจ้า จ้าจ้าอุ้ย ล้มเลย ย่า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 นี่แน่นี่แน่ นี่แน่โอ้ยเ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 ดี๋ยวเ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 ดี๋ยวหยุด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 โอ้ยไม่หยุดเหรอ ไม่หยุดเหรอ ไม่หยุดเหรอ หมัดนัวพิฆาตมาอย่างน้ำใจนะจ๊ะนายจ้าเฮ้ยลำแสงสงบจิตใจ แบบ นำและเซกับลูเบียจับเด็บเด็บยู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 เฮ้ออะไรของกูนี่ปวดหัวเลยนะจ๊ะนายจ๋าโอเยอีอี อุลตร้าแมนจัสติส Are you ready go shoot อะไรของกูนี่ไปเลยแหละมาเบเบ้โอเย เฮ้ยหลบ เฮ้ยนี่แน่เฮ้ยเจ้ามันนาโอ้ยโดน เฮ้ย โอ้ยโดนแต่อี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 เฮ้ยอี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 เฮ้ยอีอีอีเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่แน่แน่นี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 ่แน่เฮ้ยจะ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 นี่แน่ เฮ้อไม่ขนามือพี่หรอก โอ้เยมาแต่ฟักกิ้งใจฮ่าฮ่าเฮ้ยย่าลำแสงพิฆาตมาร อุ่นใจไหมล่ะ เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยหลบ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 อีอีอีเฮ้ยหลบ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 อีอีอีเฮ้ยนี่แน่นี่แน่อุ้ยกูเจอเฮ้ย เฮ้ยจ้าจ้าจ้าเฮ้ยนี่แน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 ่เฮ้ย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 จะไหวแหละ เปลี่ยนร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมน จัสติส <laughs> อะไรครับนี่ เฮ้ย come on baby เฮ้ย ถีบเอาเพื่อโดน เอ้ยนี่แน่ไม่น้ำใจละเด้ฮ่าฮ่า เฮ้ย ลำแสงพิฆาตมาร อัน โหดร้ายอันโหดร้ายด้วย <laughs> คิดอะไรไม่ออกแล้วมันก็คิดอันโหดร้าย very good จัวป้าบเลย อีอี ย่า ลงมาแบบคัดเทพ เฮ้ย เฮ้อ มาเลยไอ้สัตว์ประหลาดแมลงสาบ พร้อมที่จะ ส่งแกไป สวรรค์นี่แน่เป็นไงล่ะเปิดมาก็เจอลูกทีไปหากะโอ้ยโดนโอ้ยโดน เดี๋ยวเอ้ยนี่โอ้ยเจอเฮ้ยหน่อยได้แกเฮ้ยจ่าจ่าจ๋า เป็นไงล่ะ เย้เฮ้ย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 นอเฮ้ยนี่แน่ทีบเฮ้ย โอ้ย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  เฮ้ยเออเอ้ยโดนบีบคอ หายใจจะไม่ออก อะไรของกูนี่นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยนี่นี่เอาแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยโจ้โอ้ยโดนเต็ม เดี๋ยวเฮ้ยนี่แน่ถีบทีอย่างนี้สวยครับผมเฮ้ยในเวลาเฮ้ย ลำแสง จง หายไป สลายเป็น ลูกอนูเลย เย็ดเค เออ โคตรเจ๋งเลยเย็ด แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมน X80 <laughs> ง่ายจังเลยวะกู มาเลยไอ้สปาลาดเล็ดหอย ไอ้ชอบกินหอยนี่หอยหลอดไอ้ นี่แน่เฮ้อ คำรามมาไหมวะ คำรามเป็นบทเพลงเหรอเอ้ย come on baby oh yeah นี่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  จั่วจั่วจั่ว อันนอเฮ้ย เอาเย้ย เฮ้ย เฮ้ยพลังซูโม่ โดน เดี๋ยว เฮ้ยมันนี่แกเฮ้ยลูกกิ้งบันไลกัน นี่แน่ฮ่าฮ่า ได้เรื่องครับผมเฮ้ย ย่า ลำแสงสะดือจุน ฮ่าฮ่า เอาใจโดน นี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยนี่แน่ come on baby ลุกขึ้นมาสัตว์ประหลาดนี่นี่นี่ อันแน่หลบได้ ก็จะเฮ้ยโดน เฮ้ยโอ้โหโดนใจเฮ้ย เฮ้ยนี่หมุนต่อหมุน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 นี่แน่ โคตรเจ๋งเฮ้ยฮึบฮึบ Rider Kick อุ้ยไม่ใช่แล้วไอ้บ้า เฮ้ยมานี่เลยแก นี่ตบ เฮ้ยเคกหัวเฮ้ยเดี๋ยว ทำอะไรโอ๊ย นี่แน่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  เฮ้ยนี่แน่อะไรอะไรยิด นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเวลาตายของเจ้าแล้วนี่แน่ เฮ้ย ว้า เฮ้ยลำแสงอาบาลูลูลูเซต <laughs> ปวดหัวเลยคิดได้ยังไงวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้อ โคตรเท่โคตรเจ๋งโคตรอันตรายโอเคครับถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับหรือว่าไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ครับขอแค่กดติดตามผมก็ดีใจนะครับ See you again แล้วกูบ๊ายบายครับผม เฮ้ยโคตรเหนื่อยเลย